ถ้าผมบอกว่าตอนนี้มีหม้อแรงดันใบใหญ่ตั้งอยู่กลางเอเชียของเราเอง และทุกวันมีคนคอยเติมไฟ เติมแรงดัน เพิ่มขึ้นทีละน้อย หม้อใบนี้ชื่อว่าทะเลจีนใต้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา จีนและสหรัฐต่างขยับตัวแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการซ้อมรบ การสร้างเกาะใหม่กลางทะเล รวมถึงการพัฒนาอาวุธทางทะเล รุ่นล่าสุดที่หลายประเทศจับตาอย่างใกล้ชิด คืนนี้ เราจะชวนกันมาดูสามอาวุธทะเล ที่จีนกำลังเร่งพัฒนา อาวุธที่หลายฝ่ายเชื่อว่า อาจพลิกสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างจริงจัง และคำถามสำคัญคือ เมื่อหม้อแรงดันใบนี้ร้อนขึ้นทุกวัน ประเทศเล็กอย่างไทยควรมอง ควรเตรียมตัว และควรอ่านเกมนี้อย่างไร ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังทีละช่วงครับ กองเรือผีดิบจึงเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเปลี่ยนเกมในทะเลจีนใต้ มันคือเรือกึ่งดำน้ำที่ตรวจจับได้ยากมาก สามารถล่องเข้าใกล้เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ ยิงขีปนาวุธหลายทิศพร้อมกัน แล้วจมหายลงใต้น้ำภายในไม่กี่วินาที หัวใจของมันคือการพรางตัว พอเรือกดตัวต่ำกว่าระดับคลื่น สัญญาณบนเรดาร์แทบหายไป ดูเหมือนเรือประมงธรรมดา แต่จริงๆ คือเรือรบหนัก พร้อมอาวุธเต็มลำ นี่คือสิ่งที่ทำให้เพนตากอนต้องเรียกประชุมกลางดึก เพราะในทะเลที่กว้างใหญ่ล้นขอบตา เรือที่โผล่ขึ้นมาแค่เสาเดียว อาจหลุดลอดจากการตรวจจับได้ง่ายกว่าที่คิด และถ้าพลาดเพียงครั้งเดียว ผลกระทบ อาจไม่ใช่แค่เรือรบหนึ่งลำ แต่คือเสถียรภาพทางทหารของทั้งภูมิภาค สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับชีวิตคนไทยอย่างไร คำตอบคือ ทะเลจีนใต้ คือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจเอเชีย ทั้งน้ำมัน สินค้านำเข้า ชิ้นส่วนอุตสาหกรรม และสินค้าที่วางอยู่บนชั้นห้างไทยเกือบทั้งหมด ล้วนผ่านเส้นนี้ทั้งสิ้น หากความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ค่าประกันภัยเดินเรืออาจปรับขึ้น ค่าระวางเรืออาจขยับทันที ราคาน้ำมันที่ปั๊มอาจตามมาทันที และท้ายที่สุดคือค่าครองชีพของคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้น ภาพรวมของกองเรือผีดิบในวันนี้ สรุปได้สั้นๆว่า มันคือเรือกึ่งดำน้ำที่ซ่อนตัวเก่งที่สุดรุ่นหนึ่ง ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะระบบป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบิน และกำลังบีบให้สหรัฐต้องปรับยุทธศาสตร์การตรวจจับครั้งใหญ่ ขณะที่ผลสะเทือนอาจไหลย้อนกลับมาถึงราคาน้ำมัน และค่าครองชีพในไทยได้ไม่ยาก และทั้งหมดนี้ พาเราเข้าสู่อาวุธชิ้นถัดไป ที่เปิดไฟสว่างกลางผิวน้ำ ถ้าอาวุธชิ้นแรกคือเงาใต้น้ำที่แทบมองไม่เห็น อาวุธชิ้นที่สองคือการประกาศตัวแบบไม่ต้องหลบซ่อน เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ Type ศู ศูนย์ สี่ ที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นก้าวที่ทำให้จีนเริ่มขึ้นสู่บทบาทมหาอำนาจทางทะเลเต็มตัว เดี๋ยวช่วงต่อไป เราจะค่อยๆแกะทีละชั้นว่าทำไมเรือลำนี้ถึงถูกพูดถึงมากที่สุดในปีที่ผ่านมา และมันเปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชียอย่างไร ตาข่ายสามชั้นของสหรัฐคือความพยายาม ตอบคำถามใหญ่ข้อหนึ่ง ว่าในทะเลที่กว้างกว่าทวีป พวกเขาจะตามหาเงาใต้น้ำของจีนได้อย่างไร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องกองทัพต่อกองทัพ แต่คือสมดุลอำนาจที่เกี่ยวโยง ตั้งแต่ราคาน้ำมัน ไปจนถึงต้นทุนขนส่งสินค้าที่ไทยพึ่งพาอยู่ทุกวัน ชั้นแรกบนท้องฟ้าคือเครื่องบินลาดตระเวน พี แปด โพไซดอน มันใช้เรดาร์อ่านลายคลื่นบนผิวน้ำ เหมือนคนขายปลาที่มองคลื่น แล้วรู้ว่าเรืออะไรเพิ่งผ่าน มันโปรยทุ่นโซน่าลงไปสร้างหูชั่วคราวใต้ทะเล และมีเครื่องตรวจสนามแม่เหล็กที่จับโลหะขนาดใหญ่ใต้น้ำได้ เหมือนตา หู จมูก แบบพกพา ที่คอยปัดเงาใต้น้ำของจีนออกจากฉากหลัง ชั้นที่สองคือ นักล่าเงียบใต้ผืนน้ำ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐที่ใช้ไฮโดรโฟน ฟังทุกเสียง ตั้งแต่ใบพัดเรือรบจนถึงเสียงสัตว์ทะเล เทคโนโลยีการแยกเสียงที่ล้ำหน้าทำให้รู้ได้ว่าเสียงไหนคือเรือกึ่งดำน้ำของจีน แม้ลำเรือจะพรางตัวเก่งแค่ไหน เสียงก็ยังเป็นรอยทางสำคัญที่ซ่อนยาก ชั้นสุดท้ายคือสายตาจากอวกาศ ดาวเทียมหลายวง โคจรที่ใช้ทั้งภาพความร้อน ภาพความผิดปกติของผิวน้ำ และการดักสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ มันคือกล้องวงจรปิดระดับโลกที่เฝ้ามองพื้นที่สำคัญตลอดเวลา ทั้งสามชั้นนี้ทำงานร่วมกันตลอด แลกเสียง แลกภาพ แลกข้อมูล ทุกวินาที แต่ต่อให้ซับซ้อนเพียงใด ความเสี่ยงก็ยังอยู่ เพราะถ้าพลาดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงการสูญเสียเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ ชีวิตลูกเรือหลายพันนาย และความตึงเครียดในภูมิภาคที่พุ่งขึ้นในทันที สำหรับคนไทย แม้เราไม่เห็นเรือรบแล่นผ่านหน้าบ้าน แต่แรงสะเทือนจากความเสี่ยงนี้ เดินทางมาถึงเรารวดเร็วมาก ถ้าสถานการณ์ร้อนขึ้น ค่าประกันภัยเรือที่ผ่านทะเลจีนใต้จะเพิ่มทันที ค่าขนส่งสินค้าส่งออกของไทยอย่างข้าว ยาง และชิ้นส่วนรถยนต์จะสูงขึ้น สินค้านำเข้าที่เราใช้ทุกวันก็อาจขยับราคา เหมือนตลาดที่มีเหตุชุลมุนด้านหน้า แม้เราอยู่ท้ายตลาดก็ยังได้รับผลกระทบ ทั้งหมดนี้สรุปได้สั้นๆว่า สหรัฐกำลังแก้เกมเรือผีดิบด้วยตาข่ายสามชั้น ระหว่างฟ้า น้ำ และอวกาศที่เชื่อมกันแบบไร้รอยต่อ แต่เกมนี้ยังมีความเสี่ยงสูง ความผิดพลาดเล็กน้อย สามารถสร้างผลสะเทือนใหญ่ และแม้ไทยจะไม่อยู่ในสนามรบ ผลกระทบทางเศรษฐกิจสามารถเคลื่อนมาถึงเราได้เร็ว และแรงกว่าที่คิด และในขณะที่โลกจับตาเกมใต้น้ำ จีนกลับเดินหมากอีกตัวที่ใหญ่กว่ามากบนผิวน้ำ นั่นคือเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ ฐานทัพลอยน้ำที่หลายฝ่ายมองว่าอาจเปลี่ยนกติกาในมหาสมุทรทั้งหมด ช่วงต่อไปเราจะค่อยๆทำความเข้าใจว่า เพราะเหตุใดเรือลำนี้จึงถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญที่สุดของกองทัพเรือจีนในรอบหลายสิบปี ตอนนี้เราจะค่อยๆพูดถึงอาวุธที่ถูกมองว่ามีน้ำหนักทางยุทธศาสตร์ที่สุดใน สาม ชิ้น เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ เพราะมันไม่ใช่แค่เรือรบ แต่คือดินแดนลอยน้ำที่บอกให้โลกเห็นว่าจีนพร้อมจะเล่นในลีกเดียวกับสหรัฐแล้ว แม้เรื่องนี้ดูไกลตัว แต่แรงสะเทือนของมันสามารถเดินทางมาถึงเศรษฐกิจไทยแบบไม่รู้ตัวครับ ก่อนหน้านี้จีนมีเหลียวหนิง ซานตง ซานตง และฝูเจี้ยน แต่ทั้งหมดใช้เชื้อเพลิงธรรมดา ต้องแวะเติมน้ำมันเป็นระยะ เหมือนรถที่ต้องเข้าปั๊มเสมอ พิสัยการเดินเรือจึงจำกัด แต่ Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ ใช้พลังงานนิวเคลียร์ นี่คือจุดเปลี่ยน เพราะมันปฏิบัติการได้เป็นปีโดยไม่ต้องกลับฝั่ง พิสัยทำการแทบไร้ขีดจำกัด ข้อจำกัดจึงไม่ใช่เชื้อเพลิง แต่คืออาหาร น้ำ และกำลังใจของลูกเรือ ผลลัพธ์คือ จีนสามารถขยับอิทธิพลทางทะเลออกไปไกลกว่าที่เคยทำได้ Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ จึงเป็นเหมือนฐานทัพลอยน้ำ ลูกเรือหลายพันนาย โรงงานซ่อมบำรุง โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในท้องเรือ ทั้งหมดทำให้มันเป็นเมืองเล็กๆ กลางมหาสมุทรในเชิงยุทธศาสตร์ จีนจะสามารถวางกองเรือในมหาสมุทรอินเดีย ในแปซิฟิก หรือไกลออสเตรเลียได้ยาวนาน โดยไม่ต้องพึ่งท่าเรือประเทศใด อำนาจต่อรองบนเวทีโลกจึงเพิ่มขึ้นแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน พลังงานล้นเหลือจากนิวเคลียร์ยังเปิดทางให้จีนใช้ อี มอลส์ ระบบส่งเครื่องบินพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ผลักเครื่องบินจากศูนย์ไปถึง สองร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงในไม่กี่วินาที นุ่มแต่ทรงพลัง ปล่อยเครื่องบินได้ถี่กว่า ประหยัดกว่า และรองรับทั้งเครื่องบินสเตล โดรน และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า บนดาดฟ้าของ Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ เราจะไม่เห็น เจ สิบห้า รุ่นก่อนแล้ว แต่จะเป็น เจ สามสิบห้า เครื่องบินรบสเตลใหม่ เค เจ หกร้อย เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า และฝูงโดรน โจมตีและสอดแนม ที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อนักบินจริง ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าจีนไม่ได้แค่ตามเทคโนโลยีสหรัฐ แต่เริ่มผลิตของตัวเองในมาตรฐานเดียวกันแล้ว ช่องว่างกับสหรัฐยังมีอยู่ เรือชั้นฟอร์ดยังเหนือกว่าในภาพรวม แต่สิ่งที่หลายฝ่ายกังวล คือความเร็วของจีน ต่อเรือ เร็ว มีโครงการใหม่เรื่อยๆ และประสบการณ์เพิ่มขึ้นทุกปี เหมือนทีมฟุตบอลที่จากเดิมเป็นรอง แต่ตอนนี้ซ้อมหนัก เสริมผู้เล่น และเริ่มเล่นในจังหวะเดียวกับทีมแชมป์แล้ว แล้วทั้งหมดนี้เกี่ยวกับไทยอย่างไร คำตอบคือมากกว่าที่เราคิด ถ้าจีนขยายการลาดตระเวนออกไปไกลขึ้น เส้นทางเดินเรือในเอเชียอาจต้องปรับใหม่ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ทำให้ค่าประกันภัยเรือสูงขึ้น ราคาน้ำมันผันผวน และต้นทุนการค้าทางเรือ ซึ่งเป็นหัวใจของการส่งออกไทย จะกลายเป็นภาระที่ผู้บริโภคคนไทยต้องจ่ายในท้ายที่สุด พูดง่ายๆ ถ้าสมดุลอำนาจเปลี่ยน ราคาสินค้าในตลาดไทยก็อาจแพงขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่า Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ คือเรือบรรทุกเครื่องบินนิวเคลียร์ลำแรกของจีน มีพิสัยทำการแทบไร้ขีดจำกัด ใช้ระบบ อี เอ เอ็ม เอ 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 ที่ทันสมัย เป็นฐานทัพลอยน้ำที่ยกระดับสถานะของจีนบนเวทีโลก และอาจส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพของเส้นทางเดินเรือที่ไทยพึ่งพา และถ้า Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ คือหัวใจของกองเรือจีนบนผืนน้ำ อาวุธชิ้นถัดไปคือสมองยุคใหม่ของสงครามทางทะเล เรือ Type ศูนย์ เจ็ด หก เรือแม่โดรนที่ออกแบบมาสำหรับสงครามแบบฝูงแมลง เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันว่ามันทำงานอย่างไร และทำไมหลายประเทศจึงจับตาอย่างใกล้ชิด ช่วงนี้เราจะค่อยๆพูดถึงสงครามในรูปแบบใหม่ เพราะถ้าอาวุธสองชิ้นแรกของจีนคือกำปั้นหนัก อาวุธชิ้นที่สามนี้คือฝูงผึ้ง เล็กกว่า เร็วกว่า และจำนวนมาก จนระบบป้องกันแบบเดิม รับมือแทบไม่ไหว นี่คือเรือ Type ศูนย์ เจ็ด หก เรือบรรทุกโดรนและเรือยกพลขึ้นบกที่ถูกออกแบบมาสำหรับสงครามยุคใหม่ โดยเฉพาะเรือลำนี้มีสองบทบาทรวมอยู่ในลำเดียว เป็นเรือยกพล ขึ้นบกขนาดกว่า สี่หมื่น ตัน บรรทุกนาวิกโยธิน ยานเกราะ รถถัง เรือระบายพล และพร้อมกันนั้น มันยังเป็นเรือแม่โดรนเต็มรูปแบบ ดาดฟ้าขนาดใหญ่ พร้อมระบบปล่อยโดรนแบบแม่เหล็กไฟฟ้า คล้าย อี เอ เอ็ม เอ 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 เวอร์ชัน ย่อ ส่วนที่ใช้ยิงโดรนขึ้นฟ้าเป็นจำนวนมาก ในเวลาอันสั้น พูดง่ายๆ มันคือเรือสะเทินน้ำ สะเทินบกบวกเรือแม่โดรน รวมกัน และยังไม่มีประเทศไหนสร้างแบบนี้มาก่อน หัวใจของ Type ศูนย์ เจ็ด หก คือแนวคิด Swarm Tactics การใช้ฝูงโดรนเป็นร้อยเป็นพันตัวเคลื่อนที่พร้อมกัน คล้ายฝูงแมลงที่กรูเข้าไป จนศัตรูตั้งรับไม่ทัน โดรนในฝูงแบ่งหน้าที่กันชัดเจน โดรนสอดแนม หาตำแหน่ง โดรนก่อกวนอิเล็กทรอนิกส์ ป่วนเรดาร์และระบบสื่อสาร โดรนล่อเป้าเบี่ยงความสนใจ และโดรนโจมตีที่พุ่งเข้าใส่เป้าหมายสำคัญโดยตรง ข้อได้เปรียบคือ จำนวน แม้ฝ่ายตรงข้าม ยิงโดรนตกไปบางส่วน แต่โดรนที่เหลือก็ยังทะลวงเข้าไปได้ เหมือนตลาดที่มีคนวิ่งเข้ามาพร้อมกัน สองร้อย คน ไม่ว่ารปภจะเก่งแค่ไหนก็ผิดจังหวะได้ง่าย ในเชิงการรบ ลำดับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ ปล่อยฝูงโดรนเข้าป่วนก่อน ทำลายเรดาร์ ก่อกวนระบบสื่อสาร ทำให้ชายฝั่งศัตรูตาบอดชั่วคราว เมื่อเปิดพื้นที่ได้แล้ว Type ศูนย์เจ็ดหก ก็สลับบทบาทกลับไปเป็นเรือยกพล นำทหารและยานเกราะเข้าขึ้นบก ทั้งหมดเกิดขึ้นจากเรือเพียงลำเดียว ซึ่งเป็นการรวมสองความสามารถที่อันตรายที่สุดของสงครามสมัยใหม่ไว้ด้วยกัน นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะไต้หวัน ซึ่งมีภูมิประเทศเป็นเกาะ และพึ่งพาระบบป้องกันชายฝั่งอย่างมาก ถ้าฝูงโดรนเข้ามาเป็นร้อยตัว เรดาร์ไต้หวันอาจผิดพลาด ระบบสื่อสารอาจสะดุด และระบบป้องกันทางอากาศอาจล้นมือ หลังจากนั้น Type ศูนย์เจ็ดหก อาจยกพลขึ้นบกจริง สถานการณ์ที่ไต้หวัน เรียกว่าเป็นหนึ่งในความเสี่ยงสูงสุดสำหรับอาเซียน รวมถึงไทย แม้เราไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรง แต่เราพึ่งพาความสงบในทะเลจีนใต้ระดับสูงมาก ถ้าความตึงเครียดเพิ่มขึ้น เส้นทางสินค้าจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลี อาจติดขัด ต้นทุนขนส่งพุ่งขึ้น ความเชื่อมั่นนักลงทุนลดลง ไทยอาจถูกชวนหรือถูกกดดันให้แสดงท่าที กลายเป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนทางการทูต และในมุมชีวิตประจำวัน ค่าชิ้นส่วนรถยนต์นำเข้า สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงสินค้าทั่วไปที่ใช้ชิ้นส่วนจากประเทศคู่ค้าในเอเชีย ต่างมีโอกาสขึ้นราคา กระทบตั้งแต่แรงงานโรงงานไปจนถึงผู้ซื้อหน้าร้าน ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่า Type ศูนย์เจ็ดหก คือเรือบรรทุกโดรนและเรือยกพลขึ้นบกในลำเดียว ใช้ยุทธศาสตร์ฝูงโดรนที่ทำให้ฝ่ายตั้งรับตอบโต้ได้ยาก มีนัยสำคัญต่อไต้หวัน และต่อสมดุลในทะเลจีนใต้ และอาจส่งแรงสะเทือนมาถึงเสถียรภาพเศรษฐกิจที่ไทยพึ่งพาอย่างใกล้ชิด และเมื่อเรานำทั้งสามอาวุธ ผีใต้น้ำ ฐานทัพลอยน้ำ และเรือแม่โดรน มารวมกัน สิ่งที่ได้คือกองเรือสามมิติของจีนที่ออกแบบมาเพื่อต่อกรสหรัฐโดยตรง ช่วงสุดท้าย เราจะไปดูว่าระบบทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันอย่างไร และหมายความอย่างไร ต่ออนาคตของภูมิภาคเอเชียของเราครับ ช่วงนี้เราจะพูดถึงภาพรวมทั้งหมด เพราะอาวุธแต่ละชิ้นที่เราคุยมาตั้งแต่ต้น ถ้าดูแยกกันอาจ เหมือนแค่เรือหนึ่งลำ หรือเทคโนโลยีหนึ่งอย่าง แต่เมื่อประกอบเข้าด้วยกัน จีนกำลังก่อรูปสิ่งที่เรียกว่า กองเรือสามมิติ กองเรือที่สามารถควบคุมพื้นที่ บนฟ้า บนผิวน้ำ และใต้น้ำ ได้พร้อมกัน นี่คือภาพที่ทำให้หลายประเทศในภูมิภาค รู้สึกว่า โลกกำลังขยับเข้าสู่ยุคใหม่ของการแข่งขันทางทะเล ในมิติบนฟ้าและผิวน้ำ Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ ทำหน้าที่เป็นหัวใจของทั้งระบบ ควบคุมฝูงบินสเตล เจ สามสิบห้า ใช้ เค เจ หกร้อย เป็นดวงตาล่วงหน้า คอยมองภัยคุกคามจากระยะไกล และสนับสนุนกองเรือในรัศมีกว้างด้วยเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ มันคือฐานทัพอากาศลอยน้ำ ขยับไปอยู่ตรงไหน อำนาจในการควบคุมอากาศบริเวณนั้นก็เพิ่มขึ้นทันทีสำหรับสหรัฐ ซึ่งเคยมีความสามารถแบบนี้อยู่ เพียงผู้เดียวในเอเชีย การที่จีนเริ่มสร้างโครงสร้างคล้ายกันได้ ถือเป็นสัญญาณการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมาก ในมิติใต้น้ำ กองเรือผีดิบทำหน้าที่เหมือนหอกข้างแคร่ แฝงตัวอยู่รอบนอกกองเรือหลัก เงียบ ตรวจจับยาก พร้อมปล่อยขีปนาวุธจากหลายทิศทางพร้อมกัน เวลา Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ เปิดพื้นที่ให้อากาศยาน กองเรือผีดิบ คือกำลังที่ล้อมวงอยู่รอบนอก แบบมองไม่เห็น ทำให้ภาระของการป้องกันจากฝั่งสหรัฐเพิ่มขึ้นหลายเท่า ในมิติของสงครามไร้คนขับ Type ศูนย์ เจ็ดหก เติมความซับซ้อนให้ระบบทั้งหมด มันปล่อยโดรนจำนวนมาก เพื่อป่วนหรือทำลายเป้าหมาย ทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ใช้โดรนล่อเป้า และยังคงทำหน้าที่เดิมคือยกพลขึ้นบก เมื่อทั้งสามมิติมารวมกัน ภาพที่ได้คือระบบรบที่สามารถกระจายพลัง ซ้อนชั้นการโจมตี และปรับตัวตามสถานการณ์ได้อย่างยืดหยุ่น แบบที่หลายประเทศในภูมิภาคยังไม่เคยเจอมาก่อน แล้วสนามรบของกองเรือสามมิตินี้อยู่ตรงไหน คำตอบหลักสองจุดคือ ทะเลจีนใต้ ซึ่งจีนอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ส่วนใหญ่ และเป็นเส้นทางการค้าสำคัญระดับโลก อีกจุดคือช่องแคบไต้หวัน จุดเปราะบางที่สุดในความสัมพันธ์จีน สหรัฐ ที่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย สามารถขยายเป็นวิกฤตได้ภายในเวลาไม่นาน สำหรับประเทศรอบข้าง รวมถึงไทย สถานการณ์นี้สร้างความอึดอัดไม่น้อย เพราะหลายประเทศมีสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เศรษฐกิจ พึ่งจีน ความมั่นคงพึ่งสหรัฐ ไทยเองก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีทั้งสองฝ่าย พร้อมดูแลผลประโยชน์ของตัวเองในภูมิภาค ผลกระทบต่อคนไทยไม่มาในรูปเรือรบแล่นเข้ามาใกล้ชายฝั่ง แต่มาในรูปต้นทุนที่สูงขึ้น ค่าระวางเรือที่ผ่านทะเลจีนใต้ ค่าประกันภัยสินค้า ราคาน้ำมัน ความเชื่อมั่นนักลงทุน รวมถึงความผันผวนของค่าเงินและตลาดหุ้น ทั้งหมดนี้กระทบตั้งแต่แม่ค้าในตลาดเช้า โรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนส่งออกไปจนถึงผู้เกษียณที่ลงทุนกองทุนต่างประเทศ ภาพรวมสั้นๆ คือ อาวุธทั้งสามเมื่อรวมกัน กลายเป็นกองเรือสามมิติของจีน ที่สามารถควบคุมพื้นที่ทะเลและอากาศได้พร้อมกัน ฝ่ายสหรัฐต้องเร่งปรับยุทธศาสตร์รับมือ ประเทศในภูมิภาค รวมถึงไทยกำลังอยู่ในหม้อแรงดันที่ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดี ผลกระทบไม่ได้ไกลตัว แต่มาสัมผัสเราผ่านราคาสินค้า ค่าครองชีพ และต้นทุนพลังงานในชีวิตประจำวัน และเมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมด สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ว่า ใครมีอาวุธอะไร แต่คือโลกกำลังเดินไปทิศทางไหนในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ช่วงสุดท้าย เราจะค่อยๆสรุปภาพใหญ่ พร้อมข้อคิดเล็กๆ ที่อาจช่วยให้เรามองสถานการณ์ได้ชัดขึ้น โดยไม่ต้องตื่นตระหนกครับ ช่วงท้ายนี้ เราจะค่อยๆ รวบทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ ตลอดตอนที่ผ่านมา เราผ่านทั้งกองเรือผีดิบใต้น้ำ เรือบรรทุกเครื่องบินพลังนิวเคลียร์ Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ และเรือแม่โดรน Type ศูนย์ เจ็ด หก ทั้งสามอาวุธอาจดูต่างกัน แต่ทั้งหมดกำลังบอกเรื่องเดียวกัน ว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการแข่งขันทางทะเล ที่ลึกกว่า แหลมคมกว่า และมีผลกระทบกว้างกว่า ที่คนทั่วไปนึกถึงมาก สิ่งแรกที่เห็นชัดขึ้น คือ จีนกำลังก้าวสู่บทบาทมหาอำนาจทะเล กองเรือผีดิบบอกเราว่า จีนกำลังลงทุนในเทคโนโลยีที่ไม่ต้องการให้ใครมองเห็น Type ศูนย์ ศูนย์ สี่ บอกว่าจีนพร้อมขยายอิทธิพลออกไปไกลกว่าชายฝั่งของตัวเอง Type ศูนย์ เจ็ด หก บอกว่าสงครามยุคใหม่อาจเริ่มจากฝูงโดรนที่ไม่มีนักบินแม้แต่คนเดียว ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า จีนไม่ได้ยืนอยู่แค่บทบาทภูมิภาค แต่ต้องการเป็นผู้เล่นระดับโลกที่มีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน สมดุลอำนาจไม่ได้เปลี่ยนแบบพลิกหน้าเดียว แต่กำลังเปลี่ยนทีละชั้น สหรัฐยังเหนือกว่าในหลายด้าน แต่ช่องว่างกำลังแคบลง เหมือนนักวิ่งผลัดที่ระยะห่างค่อยๆย่นลง แม้ยังไม่แซง แต่ก็ชัดว่า ผู้ตามเริ่มวิ่งในจังหวะเดียวกันแล้ว เมื่อสองประเทศใหญ่ขยับตัวแรงขึ้น ประเทศอื่นรวมถึงอาเซียน ก็จำเป็นต้องขยับตาม เพื่อรักษาสมดุลของตัวเองเช่นกัน และผู้ฟังอย่างพวกเราได้อะไรจากความเข้าใจนี้คำตอบคือมากกว่าที่คิด แม้เรื่องเรือรบจะดูไกลตัว แต่ความเปลี่ยนแปลงในทะเลจีนใต้ เชื่อมกับชีวิตประจำวันของเราหลายอย่าง ราคาน้ำมัน ค่าครองชีพ เสถียรภาพของค่าเงินบาท การส่งออกและนำเข้าของไทย และความมั่นใจของนักลงทุนต่างชาติ ทั้งหมดผูกกับความสงบของเส้นทางเดินเรือในภูมิภาค เหมือนร้านค้าตลาดที่ดูห่างจากท่าเรือเป็นร้อยกิโล แต่ถ้าเรือขนส่งมาช้าแค่หนึ่งสัปดาห์ ของบนร้านก็อาจขึ้นราคาได้ ทั้งที่คนขายไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนไปเลย สุดท้าย สิ่งสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ว่าใครชนะหรือใครแพ้ แต่คือเราจะมองโลกอย่างมีสติได้อย่างไร เมื่อสถานการณ์ซับซ้อนขึ้น ข่าวก็ยิ่งมากขึ้น น้ำเสียงของแต่ละประเทศก็อาจเข้มขึ้นตาม แต่สำหรับคนฟังอย่างเรา สิ่งที่ช่วยได้มากที่สุดคือความเข้าใจภาพใหญ่ แบบไม่ตื่นตระหนก เพราะในโลกที่อาวุธล้ำหน้าขึ้นทุกวัน สิ่งที่สำคัญไม่แพ้อาวุธ ก็คือสติกับความรู้เท่าทันของประชาชนธรรมดาอย่างเราเอง นี่คือเหตุผลที่เราค่อยๆเปิดภาพให้ชัดขึ้นทีละชั้น เพื่อให้เวลามีข่าวใหญ่เกี่ยวกับทะเลจีนใต้ เราจะอ่านอย่างเข้าใจ ไม่ใช่หวาดกลัวหรือสับสน พันช์ไลน์จำง่าย เป็นกลาง และวางใจได้ ทะเลกำลังเปลี่ยนอาวุธ แต่เราสามารถเปลี่ยนมุมมองให้นิ่งขึ้นได้เสมอครับ ถ้าคุณฟังมาจนถึงตรงนี้ และรู้สึกว่า ภาพในทะเลจีนใต้ เริ่มชัดขึ้น ลองแบ่งปันตอนนี้ให้คนใกล้ตัวฟังดูนะครับ อาจกลายเป็นบทสนทนาดีๆ ระหว่างมื้อเย็น หรือช่วยให้ใครอีกหลายคน อ่านข่าวใหญ่ของภูมิภาคนี้ได้อย่างเข้าใจมากขึ้น ขอบคุณที่ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันครับ